ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม พบกันทุกวันนะครับกับเกม Poke Saga สำหรับในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ หก เดือน เจ็ด กันนะครับ สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเรามาดูกันเลยนะครับ วันนี้ก็จะมีสองสภาพอากาศนะครับผมมีฝนตกหนักช่วง สิบสามนาฬิกาสี่สิบ ถึง สิบห้านาฬิกาสี่สิบ และก็ฝนตกธรรมดาช่วง ยี่สิบนาฬิกาศูนย์เจ็ด ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาศูนย์เจ็ด นะครับ มาดูในเขตจับกันเลยครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ มาที่เขตจับระดับต่ำเลย สภาพอากาศฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ ก็มาดูกันต่อสภาพอากาศฝนตกหนักเลย โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลยนะครับ เราย้ายมาเขตจับระดับสูงกันเลยนะครับ ฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เรามาดูที่สภาพอากาศฝนตกหนักเลยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลย สำหรับในวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย